ฝนกำลังตกๆเนี่ยอากาศกำลังเย็นๆชื้นๆแบบเนี้ยกอดหุ้นตัวไหนดีน่าคิดกันนะต้องหาหุ้นกอดซะหน่อยแล้ว
อืม <laughs>
ก็ผมว่าก่อนหุ้นที่มีคือคือโลกที่มากับฝนน่ะโลกที่มากับความเย็น
อ่า
อ่า
อาทิเช่นอาทิเช่นครับ
เพราะฉะนั้นก็หุ้นโรงพยาบาลหุ้นโรงพยาบาล
อ๋
อ่าหุ้น
อ๋ อ
อ
โรงพยาบาลเลย
คือ safe สุดใช่ไหมปลอดภัยสุด
เพราะโรงพยาบาลน่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่า
อ
อือืฮึ
ม
ผมเพิ่งพาลูกไปโรงพยาบาลมาโอ้โห
อื
ใช่ไหมครับ
คนเยอะมากเตียง
ม
อืม
ไม่มีครับ
โอ้โห
อืม
เพราะว่าเด็กติด เอส วี เอ่อ อาร์ เอส วี กัน
เยอะเยอะช่วงนี้เยอะฮะใช่
อ่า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 
มากๆแล้วโรงพยาบาลเนี่ยแบบเต็มเตียงเต็มหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นแม้จะไม่มีโควิดโรงพยาบาลก็ยังก็ยังมีลูกค้าอยู่ถูกไหมฮะ
อืม
โอ้ลูกลูกค้านี่เต็มมากๆเลยครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
อืม
บำรุงราษฎร์นี่แบบว่าแขกเต็มหมดเลย
ครับ โอ้โ
อ่
อืม
ห
า
อ่าอ่าเพราะ
อ่า
แล้วค่าห้องนี่คืออัพจากเท่าตัวนะค่าห้องนะ
ฉะนั้น ครับ
ครับ
อืม
ค่ายาค่าหมอนี่เท่าเดิมนะแต่ว่าค่าห้องเนี่ยเรา admit เนี่ยโอ้โห
อืม
กระฉูดครับ
เออผมไม่กล้าเป็นลมหน้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลยฮะ
ทำไมฮะ
เสียวฮะเขาจะพาไปที่อื่นไงอาจจะเต้นก่อนนะ
<laughs> มันมียูเซฟพี่มียูเซฟ
อ๋อมียูเซฟใช่ไหมฮะ
มียูเซฟ อ่ะพี่พี่สกลมองมองตลาดยังไงวันนี้ลงลงลงไปแล้วเมื่อวานยังขึ้นอยู่ดี
ครับ อืม
ก็คืออย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าตลาดมันยังเป็นช่วงปรับฐานนั่นแหละนะ
อืมอืม
อืม
ก็
อืมครับ
คือแบบขึ้นมาก็ขาย
ครับ
อืม
ๆครับ
ขึ้นมาให้ขาย
ครับ
ลงมาก็เนี่ยเตรียมซื้อใหม่
เออ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตลาดมันคง
อืม
อ่าคือมันไม่มีปัจจัยบวกเลยมันให้ให้เราเห็นเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
ครับ
ครับ
อืม
จะมีเห็นเป็นบวกก็คือ
ครับ
คือข่าวร้ายเป็นข่าวข่าวดีก็คือข่าวร้ายข่าวดีอย่างเช่นเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็อ่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อืม
คือแบบว่ามันออกมาในแนวนั้นนะหรือไม่ก็น้ำมันลงแล้วเงินเฟ้อลงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ครับ
ครับครับ
ซึ่งจริงๆก็จริงๆเรื่องเงินเฟ้อมันก็เป็นข่าวดีระดับหนึ่งนะ
ครับผม
อืม
ว่ามันมันมันพีคไปแล้วเหมือนกัน
ครับอืม
อ่า
แต่แต่บังเอิญว่ามันยังสูงไง
ครับ
อืม
คือมันยังสูงแล้วจะสูงนานเนี่ยเลย
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
สูงนานเราก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืมครับ
คล้ายๆกับเฟดเหมือนกันเฟดก็บอกว่าฉันจะขึ้นดอกเบี้ยนะแต่ว่าอาจจะสูงนานหน่อยนะ
อืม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 
อืม
พอมันค้างอยู่นานปุ๊บเนี่ยพอเราเจอภาวะ ราคาสินค้าที่สูงนานดอกเบี้ยที่สูงนานมันคือต้นทุนที่ต้องแบก
ครับ
ครับ
อืมครับ
มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มันจะเป็นหน่วงเศรษฐกิจลงอย่างเห็นได้ชัด
อื
อืมอืมอืม
ม
อืมอันนั้นนั่นคือสิ่งที่ทุกคนกลัวในภาพระยะกลางยาว
อืม
ครับ
อืม
แล้วพอเป็นระยะสั้นปุ๊บยิ่งระยะสั้นไม่มี factor บวกใหม่มาอืมเหนื่อยสำหรับตลาดจริง
ครับ
อ่า
แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ย มีหุ้นเดลต้านี่แหละที่เป็น เป็น
เขาเรียก
พระเอกจริงๆจะขึ้นจะลงนี่ขึ้นอยู่กับท่านเลยตอนนี้ market cap ท่านอยู่ประมาณแปดแสนกว่าล้านแล้ว
เออใช่ใช่ เขา เออ
ความหวังของหมู่บ้าน
โอ้ เหมาเหมาหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
เออ
ฮีโร่ของหมู่บ้าน
แต่แต่วันนี้ไม่ได้เป็นความหวังนะฮะ
<laughs> เออนะครับ
แต่ผมว่าผมก็ชอบนะผม
อืม
ครับ
ว่าจริงๆแล้วหุ้นเดลต้าเป็นหุ้นที่ พื้นฐานดีมากๆเพียงแต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้ามอง valuation มันอาจจะดูแพงกันเอง
ครับ
สูงอ่
อืม
แต่ก็อย่าลืมนะเข้าไปแปดร้อยมาแล้วนะมันก็ไม่ได้ไม่ได้
า
อ
ไม่ได้แพงนะวันื
ม
วันที่ขึ้นไปแปดร้อยเนี่ย earning ไม่ได้โตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราเห็นวันนี้นะ
ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
อ่า
เอออันนี้ต้องคิดอย่างนี้ด้วย
อืมครับ
อ่าใช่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 
อ่าครับครับ
มาวันนั้นเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ากำไรจะขึ้นมาเท่านี้อ่ะ
ใช่
อือหือ
ครับ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมันขึ้นมาได้โตโตเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะเกือบสองร้อย
อืม อ่
ครับ
เยียเยียเยียนะ
า ครับ
ผมว่าคิว
อืม
สาม ที่เราจะเห็นเนี่ย
ครับ
ผมว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแน่ๆ
โอ้
ให้ผมเดา
อ่า ครับครับ
ครับผม
ผมบอกว่าเดานะ
ครับ <laughs>
<laughs> ครับเอ๊ะพี่กดอย่างนี้ถ้าเกิดโอเคแหละเดลต้าอาจจะราคามันก็หลายๆคนว่าเอ๊ะมันราคามันเอื้อมไม่ค่อยถึงถ้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยฮะ ตัวอื่นพอได้ไหม นอกเหนือจากเดลต้า
ตัวอื่นเนี่ยพอได้แต่ว่ามันไม่แข็งแรงเท่าเดลต้า
อ๋
อ๋อ
จริงๆอ่ะ
อครับ
มันมันดีมันดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่แข็งแรงที่ไม่แข็งแรงเพราะว่าเดลต้าเนี่ยมันไปผูกกับแม่ที่ไต้หวัน
อือฮึ ครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
อ๋อ
ไต้หวันไต้หวันเป็นประเทศเซมิคอนดักเตอร์เจ้าแห่งเซมิคอนดักเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
ขณะที่ ฮาน่า เค ซี อี นี่เขาก็เป็นแค่ซัพพลายเออร์เป็น โออีเอ็ม
อือฮึ
ให้กับ
อืม
ธุรกิจอื่นๆไง
ครับ
มันทำแค่ พี ซี บี บอร์ดทำ ไอ ซี มันมันก็แค่ส่งผ่าน
อืม
แต่ว่าเดลต้าเนี่ย
อ๋อ ครับ
นอกจากจะมี partner นอกจากจะมีแม่ที่ไต้หวันที่ทำเซมิคอนดักเตอร์อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
เขายังเข้าไปใน segment ที่ต้องบอกว่า
อือฮึ
มีความต้องการสูงมากในตลาด
อ
ก็คือ
ืม
อืม
power supply
อ๋อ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 
ครับ
คือ power supply เนี่ยถ้าเอาแค่ในชีวิตประจำวันเนี่ยอะแดปเตอร์เสียบมือถือ
ครับ อือฮึ อ่าใช่
อะแดปเตอร์เนี่ยมันโอ้เยอะมากนะคนซื้อคนเปลี่ยนมือถือเป็นว่าเล่น iPhone ขายดีมาก
ครับ
ครับ
ขนาด iPhone นะคิดว่าอย่างอื่นก็คงจะขายดีดีมากด้วยเช่นกันนะ
อืม อืมอืมครับ
นั่นอะแดปแค่อะแดปเตอร์นะ
อืม
อืม
แล้วก็ อะไรก็ตามที่เป็นไฟฟ้าที่ต้องที่ต้องแปลงไฟอ่ะ
อ่าอ่า
ที่ต้องแปลงไฟต้องผ่าน ต้องผ่านไอ้ power supply ตัวนี้ซึ่งเดลต้าเนี่ยเป็นคนผลิตเป็นเจ้าตลาดอ่ะ
อ๋อ
อ่า
คือความสำคัญของมัน
ครับอืม
ซึ่งมันอยู่
ว่าทำไมกำไรมันถึงโตตัวอื่นไม่เห็นกำไรโตเลย
อืมอืม
ครับ
เค ซี ฮาน่านี่ก็ราคาหุ้นลงบอกเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีออเดอร์นะแต่เขาก็ติดเรื่องของ chip shortage ใช่ไหมเรื่อง
อ๋อ
อ่าอ่า
ของปัญหาชิปขาดแคลน
ต้นทุน
ครับ
อืมอืม
แต่ว่าไต้ไต้หวันเขาผลิตชิปอยู่แล้ว
อื
อืม
นั่นอย่า
ม
อ๋อ
ลืมว่าเขาก็เลยได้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 ประโยชน์ตรงนั้นที่เป็นจุดแข็งเขา
ครับ
ได้เปรียบ
อ่าฮะครับครับ
ได้เปรียบ
อ่
อืม
แล้วก็ตลาดของเขาเป็น
า
segment ที่มี demand
อือฮะ
ครับ
ครับ
ไม่ว่าใครแม้กระทั่งอ่ะที่ชาร์จ อี วี รถยนต์ก็ต้องใช้ของเขา
อืม
อ่าใช่
อืม
อืม
มันต้องแปลงไฟจาก
ใช่ใช่
เอ ซี เป็น ดี ซี ที่การแปลงไฟแค่นี้เทคโนโลยีเขาไม่มีอะไรนะแต่
อืม
ครับ
อืม
ว่ามัน
มันสำคัญ
มันบังเอิญเป็น segment ที่มี demand เยอะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มันคือหัวใจไง
ครับอืมอัน
อืม
เออมันคือหัวใจไง
ใช
อ่า
อืม
่
อ่าอ่าอันนี้
มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมตัวเลขมันถึงออกมาเซอร์ไพรส์
ครับ
ครับ
อืมครับครับ
แล้วไม่มีใครคาดการณ์ได้เท่าไหร่
ครับ
อืมอืมอืม
อืม
อืมแต่ผมว่าผมว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะไตรมาสสามเนี่ย
อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่รวมว่าเดลต้าเนี่ยเทรดผ่านสัญชาติไต้หวันเหมือนกันด้วยฮะโบรกเกอร์ไต้หวันด้วยป่ะ
เคผ่านไหมไม่แน่ไม่ผ่านนะครับ
ไม่แน่ไม่น่านะใช่อ่าอ่าอ่า
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะโอเคอ่า
ไม่ผ่านครับ
อืม
นะครับ <laughs> อันนี้เพราะว่าโบรกเกอร์
แล้วก็ free float มันน้อยมันก็เลยทำให้หุ้นมัน
อ๋อมันดันมันมัน ไปได้ง่าย
free float น้อยราคาหุ้นหุ้นสูงก็คือราคามันระดับหกเจ็ดร้อย
ครับผมครับ
อืมครับครับ
มันก็เลยไปดูดูดูแล้วมัน
ครับ
impact ตลาดว่า market cap ตอนนี้แสนล้าน
อืม
ป
ครับผม
อืม
ตทเนี่ย market cap อยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งล้านล้านอ่ะ
อืมอืม
อืมครับครับผม
ก็อีกนิดเดียวก็จะเข้ากับปตทใหญ่สุดในตลาด
โอ้
อ๋อครับ
อืมอืมพี่ทรง
ครับ
มันก็เลยเนี่ย
กฎครับ ครับ
มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยดูดู mislead
อืม
ครับผม ครับ
จริงๆมันดู mislead นะมันดูมันดูไม่เป็นไปตามเอ๊ะ เป็นไม่เป็นไปตาม
อืม
fundamental เท่าไหร่นะ
ครับ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อืมก็แต่ว่าผมว่า อันนี้ส่วนตัว
ครับ
ที่แบบเดาแล้วล้วนต้องพูดอย่างนี้กันนะ
ครับผม
โอ้ผมว่าถ้ามองบนมองมองผ่านธุรกิจ
ครับ
มองผ่าน business model แบบพื้นฐานแบบเนี้ย
อือหือ
มีโอกาสเซอร์ไพรส์ในแง่ของกำไร
ครับอือหือ
อืม
สำหรับเดลต้า
ครับผมครับ
และจะช่วยยกตลาดได้ด้วย
อืม
อืมครับ
ครับพี่ทรงกฎครับขอถามหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์หน่อยนะครับดูเหมือนว่ายังสลบสลายอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นสวัสด์
อือหือ
เอ็ม ที ซี เค ที ซี ต่างๆตรงนี้มีมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับผม
กันเนี้ยกลุ่มนี้ยังไงก็ต้องรอ
อืม
คือตอนนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ราคาลงมาลึกที่สุด
ครับ อือหือ
อ่าใช่ลึกมาก
ถามว่ามัน price in ในแง่ของความกดแรงกดดันจากภาครัฐที่จะแคปดอกเบี้ยเพดานดอกเบี้ยไว้ไหมก็ยังมีอยู่ต่อเนื่อง
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าวันนี้
อืม
ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจคนรากหญ้าคนที่คนที่เป็นลูกค้ากลุ่มไฟแนนซ์เนี่ย มันเป็นกลุ่มที่รัฐบาลให้การช่วยเหลืออยู่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะยังถูกบริษัทที่จะให้กู้เนี่ยยังถูกกดอยู่
ครับ
อืม
ยังถูกกดต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าเศรษฐกิจจะจะกลับขึ้นมามันถึงจะ
ครับ ครับ
มันถึงจะมีการสามารถที่จะขยับ ขยับดอกเบี้ยหรืออะไรพวกนี้ได้หรือเอาง่ายๆนะแม้กระทั่งแบงก์เนี่ยแบงก์ขยับดอกเบี้ยเฉพาะรายใหญ่
อืม ครับ
เห็นไหม รายย่อยไม่ขยับเลยเพราะว่าโดน
อืม
ข้างบน <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งแล้วกันรอนิดนึง
อืม
ครับ
ว่าไม่งั้นเศรษฐกิจมันจะไปไม่ไหวซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ดีนะก็คือช่วยช่วยคือช่วยไปด้วยกันนะนะคือผู้หลงไปด้วยกันแต่ว่ากลุ่มไฟแนนซ์อาจจะต้องรอนิดนึงคือราคาวันนี้ต้องบอกว่ามันลงมันลึกจริงๆ
อือหือ ครับ
อืม
อืม
ถามว่ามันน่าซื้อไหมคือมัน
ครับ
price in หมดหรือยังผมว่ามันคือมัน price ไปแล้วทุก
อือหือ
อืม
คนก็รู้หมดแล้วแต่
ครับ
อืม
ทีว่ามันยังไม่ complete อ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
รอให้มัน complete หน่อยแล้วกัน
อืม
คือมันอาจจะขึ้นมาแบบเมื่ออย่างเมื่อวานนี้มันก็ขึ้นมาหายใจหน่อยแค่ขึ้นหายใจนะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็จมลงไปต่อ
อืม
ก็จบไปคือ earning มันก็
ครับ
เดี๋ยวงบ คิว สาม ออกมานี่ถามว่าโอเคไหม
อือหือ
มันก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้ดีมาก
อืม
ครับ
แล้วก็เอ็น
ครับ
พี แอล มีโอกาสโผล่อย่างเงี้ยเพราะ
อืม
อืม
อย่างลืมนะว่าไตรมาสที่สองที่แล้วอ่ะพอ เอ็น พี แอล โผล่ปุ๊บโอ้หุ้นลงอีก
ครับ
หุ้นลงเข้าไปอีกเลย
อืม
อืมอืม
อืม
เพราะว่า asset quality เขาคุณภาพสินเชื่อที่เขา
อืม
ครับ
ปล่อยไปมันมันเสียไงมันกลายเป็น เอ็นพี
อืม
แอล ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยง
ครับ
ที่ยังต้องบอกว่ามันยังโซฟไม่ได้อาจจะต้องรอแต่
อืม ครับ
business ธุรเอ่อ business model ธุรกิจเนี่ยดีผมก็ชอบ margin ดีดีคือธุรกิจที่มี
อืม
margin ดีๆอย่างเงี้ยหายาก
ครับอืม
อา ครับ
หายาก
อืม
นะครับรอนิดนึง
ครับ
รอนิดนึงรอนิดนึง
อืมนะครับเอ่อนอกเหนือจากตัวไฟแนนซ์นะฮะพี่กดฮะดูแล้วเนี่ยเอ่อวันนี้ก็เดี๋ยวก็ไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ตลาดเปิดแค่สามวันแล้วก็หยุดยาวกันอีกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเอ่อแบบเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยหุ้นในกลุ่มที่มันอาจจะก็เรียกว่าเก็งกำไรระยะสั้นๆหรือพวกหุ้นตีหัวเข้าบ้านพวกเนี้ยพอจะมีบ้างไหมฮะพี่กด
อืม
คือต้องบอกว่าวันนี้หุ้นลงลึกหลายตัวที่ผมเคยเคยพูดไปในรายการเหมือนกันนะ
ครับ
หุ้นโดยเฉพาะหุ้นแคปใหญ่
อืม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 
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปตทเอง
ครับ
ปูนใหญ่ จี ซี พี ทีจี
อืม
ซี อย่างเงี้ย อาร์ พี ซี โอ้แคปใหญ่ๆแล้วที่แล้วก็ทำโล
ครับ
พวกพวกนี้จริงๆอ่ะถ้ามองระยะกลางยาวฮะ
อ่าฮะ
แบบว่าไม่ได้สนใจว่าเศรษฐกิจจะ recession นะผมว่ามันมันมีโอกาสที่จะเด้งได้เหมือนกัน
อืมอืม อ่า
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม
คือให้มองอันนี้อันหนึ่งคือหุ้นที่มองลงลึกแล้วก็เป็นพื้นฐานจริงๆ
ครับ อืม
ตัวใหญ่จริงๆแคปใหญ่ๆเนี่ย เวลามันฟื้นมันจะฟื้นเร็ว
อืม
อ่าครับ
แล้วเราจะได้ไม่เสี่ยงมากคือตอนนี้มันมัน
อืม
discount ให้เราซื้อเหมือนกันแต่ว่าคือผมยังไม่ไว้ใจตลาดต่างประเทศเอางี้ดีกว่า
อืมอืม
เอาง่ายๆแค่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีในประเทศไทยเนี่ย
อืม
กระทบท่องเที่ยวนะผมว่าภาพอ่ะ
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อันนี้อันนี้ก็ประมาณนึงนะแต่ว่า
อืม
คีย์ของประเทศไทยมันคือท่องเที่ยวจริงๆครับ
อืมอืม
ถ้าหลุดถ้าหลุดนี่คือหลุดเลยนะ
อืมอืมอืมครับ
อืม
สมมติว่าจีนไม่มาเนี่ยนะ
ครับ
จีนมาช้าเลทไปอีกนี่นะโอ้โหหัวตลาดหุ้นไทยนี่เหนื่อยขึ้นไปอีกเยอะเลยเพราะว่าทั้งเศรษฐกิจ
อืม อืม ครับ
วันนี้ก็ยังไม่พ้น pre covid
อืม
คือวันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับภูมิภาคบ้านเราเลยประเทศไทยยังไม่พ้น pre covid บนระดับของ จี ดี พี นะครับ
อืมครับ
แบงก์ชาติก็บอกเหมือนกัน
อืมอืม
เนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าสิ้นปีน่าจะน่าจะพ้น pre covid หรืออาจจะต้นปีหน้า
ครับ
ก็คือเหมือนกับรอนักท่องเที่ยวนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวมันต้องมาเติมเต็มตรงนี้ให้ได้
ครับ
ก็ก็คือคีย์สุดๆถ้าถ้าเกิดมาไม่ได้นะผมว่าเหนื่อยมากๆนะครับแล้วก็ในต่างประเทศเองเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยง
อืม ครับ ครับ
ความเสี่ยงอันที่หนึ่งสัปดาห์หน้านะ สัปดาห์หน้าในเงินเฟ้ออาจอเมริกาประกาศวันที่สิบสาม
ครับ
มันอาจจะลงแต่ลงไม่เยอะเพราะว่ามันมาจากฐานที่สูง ไม่เหมือนของไทยนะของไทยเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาฐานที่สูงก็เลยลง
ครับ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าตัว core inflation ของอเมริกาคือ core ไม่รวมอาหารไม่รวมพลังงานเนี่ยนะ มันยังกลับขึ้นอยู่
ครับ
อันเนี้ย มันยิ่งเป็นการตัวที่จะบอกว่า Wall Street ที่มันอยู่ใน bear market ตอนเนี้ยมันจะยังอยู่ใน bear market อยู่
อืมครับ
แล้วก็
อืม
อืมอืมอืม
ถัดจากนั้นก็จะมีเรื่องของ debt ceiling เราจะเจอกันทุกทุกปีเลย
ครับ
ว่าอเมริกาหนี้สาธารณะหนี้ต่อหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อ่ะมันสูงมากตอนนี้มัน new high อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะก็แก้กฎหมายเรื่องของ debt ceiling เรื่องของตกหน้าผา
ครับ
การเงินของอเมริกาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็ก็ถ้าพูดไปก็จะมีแต่ <laughs> ปัจจัยลบเท่านั้นนะ
อา
อ่าอ่า
ครับ
งบ คิวสาม
อ่า
ดีไหม
อือฮึ
ชะลอครับ
ครับ
อืมครับครับ
ครับ
อา
สัปดาห์หน้าพี่
แต่ว่าอย่าไปพึ่งความหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
อือฮึ
คือเวลาดูหุ้นเราต้องดูเป็นรายตัวครับเวลา
ครับ
ครับ
ตลาดไม่ดีเราต้องดูรายตัวให้ได้ คือซื้อหุ้นให้ได้กำไรต้องซื้อที่ตัวตัวหุ้น
อือฮึ
ตัวอุตสาหกรรม
อืม ครับ
ครับ
อย่าไปดูตลาดให้มันมากเกินไป ไม่งั้นมันจะซื้อของไม่ได้
ครับ
อืมครับครับอือฮึ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์
เพราะว่า
กลยุทธ์สัปดาห์หน้าคือหาตัวเล่นสั้นหรือหรือสามารถซื้อถือยาวได้หรือยังไงดีฮะพี่
ก็ผมว่ายังหาตัวเล่นสั้นเหมือนเดิม
อืม
อืมครับครับอือฮึ
หาตัวเล่นสั้นเหมือนเดิม
ครับ
อาครับ เพราะสัก
ลองเล่นเทคนิคบนเดลต้าหน่อยก็ได้นะ ผม
อา
โอ
ว่าน่าสน้ใจ
อา
อ่า
อ๋อ
เล่นเทคนิคนะ
อ่าอ่า
อืม
อาๆๆๆครับ
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆเขาสวิงเยอะแล้ว
อ่า
อ่า
คือเขาสวิงเยอะเนี่ย
<laughs> อือฮึ
ความหมายของเขาผมคือว่าไม่ใช่หมายความว่าเดลต้าไม่มีพื้นฐานนะครับ
ครับ
อืม
อือๆๆๆ
เดลต้ากำไรโตร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันคือพื้นฐานนะครับ
อ่า อืม
อือฮึๆ
อ่า
อย่าลืมนะ แต่ว่าจะเอาอะไร timing อะไรมาจับมันแค่นั้นเอง เพราะว่าตลาดมันผันผวน
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ข้อมูลเดลต้าทุกคนหาได้น้อย
อืมใช่ใช่
อืม
ไม่เหมือนตัวอื่นหาได้เยอะคือเวลาไปเอาแค่
ใช่ใช่
present ก็คนไต้หวันมา present เงี้ย คุณจะไปถามอะไรเขาได้มากมาย
อะฮะ อา
ครับ
ครับ
คือมันมีข้อจำกัดของข้อมูลด้วย มันเลยทำให้เกิดการ mislead บางอย่าง
ครับ
อืม
อืมครับ
อืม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 
ครับ อืม <clears throat> ครับ
อ่านะครับ
อะฮะ
ก็ฝากไว้เดลต้าแล้วก็โรงพยาบาล
ครับ ครับอือฮึ
ครับผมอ่ะขอบคุณมากนะครับ
อาได้ครับ ครับขอบคุณครับพี่กฎครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ